จากบทเรียนที่ผ่านมา นักเรียนทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า เมื่อวัตถุเคลื่อนที่มาชนกัน จะเกิดแรงกระทำซึ่งกันและกัน ทำให้วัตถุที่ชนกันมีโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไป แต่โมเมนตัมของวัตถุที่เปลี่ยนแปลงไปนำไปสู่กฎการอนุรักษ์ปริมาณใด ศึกษาได้จากสถานการณ์จำลองต่อไปนี้ สถานการณ์จำลองการชนกันของลูกเปตอง ลูกเปตองลูกที่ 1 และลูกเปตองลูกที่ 2 เคลื่อนที่บนพื้นโต๊ะด้วยความเร็ว u นักเรียนคิดว่าเมื่อลูกเปตองลูกที่ 2 เคลื่อนที่ชนกับลูกเปตองลูกที่ 1 การเคลื่อนที่หลังการชนของลูกเปตองทั้งสองจะเป็นอย่างไร นักเรียนคงเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่า ลูกเปตองลูกที่ 1 และลูกเปตองลูกที่ 2 จะเคลื่อนที่ไปทางขวามือ หรือเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง พิจารณาการชนกันของลูกเปตอง จะมีแรงที่ลูกเปตองลูกที่ 1 กระทำกับลูกเปตองลูกที่ 2 และมีแรงที่ลูกเปตองลูกที่ 2 กระทำต่อลูกเปตองลูกที่ 1 จะเห็นว่ามีทิศทางตรงข้ามกัน ซึ่งเป็นไปตามกฎของนิวตันข้อที่ 3 นั่นเอง จากกฎข้อที่ 3 ของนิวตัน F21 เท่ากับลบ F12 ตั้งเป็นสมการที่ 1 เมื่อลูกเปตองเคลื่อนที่เป็นไปตามกฎข้อที่ 2 ของนิวตัน จะได้ซิกมา F เท่ากับ ma เมื่อ a เท่ากับ v ลบ u ส่วนเดลต้า t แทนเข้าไปในสมการจะได้ F เท่ากับ m คูณกับ v ลบ u ส่วนเดลต้า t เมื่อคูณ m เข้าไปในวงเล็บจะได้ F เท่ากับ mv ลบ mu ส่วนเดลต้า t ตั้งเป็นสมการที่ 2 นำสมการที่ 2 แทนเข้าไปในสมการที่ 1 จะได้ m2 v2 ลบ m1 u1 ส่วนเดลต้า t เท่ากับลบ m1 v1 ลบ m1 u1 ส่วนเดลต้า t เมื่อการชนเกิดในช่วงเวลาเดียวกันจะได้ m2 v2 ลบ m2 u2 เท่ากับลบ m1 v1 ลบ m1 u1 จัดรูปสมการจะได้ m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m2 v2 บวก m1 v1 ดังนั้นซิกมา p ก่อนชนเท่ากับซิกมา p หลังชนนั่นเอง จากสถานการณ์จำลองสรุปได้ว่าเมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำต่อวัตถุ ผลรวมโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับผลรวมโมเมนตัมหลังชน หรือกล่าวได้ว่าโมเมนตัมรวมของระบบมีค่าคงตัว ซึ่งเป็นไปตามกฎอนุรักษ์โมเมนตัมนั่นเอง